ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ถ้าราศีสิงห์คนใดกำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายไวๆนะคะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนค่ะ วิดีโอคลิปฝ่าวิกฤต สิบสอง ราศี การงานการเงินและชีวิต เริ่มต้นจากราศีสิงห์ก่อน เนื่องจากเดือนสิงหาคม เป็นเดือนเกิดของชาวราศีสิงห์ ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โมนาลิซาทาลอตประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีสิงห์ได้แก่ Knave of Swords, The Magician, Seven of Swords, The Devil, Queen of Chalices, The Hangman, Temperance, Two of Swords, Six of Chalices, Ten of Swords, and Nine of Wands.
อาจารย์ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่เข้าใจหลักการทำงานของอาจารย์ และยังติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆ หลักการทำงานของอาจารย์ตั้งแต่วิดีโอคลิปแรกจนถึงคลิปนี้ อาจารย์ถนัดในการอ่านตีความหมายไพ่ เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไข ไม่พูดถึงเรื่องการเสี่ยงโชคใดๆ โดยชีวิตส่วนตัวไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ ไม่เคยเสี่ยงโชค ขนาดตอนเด็กๆไปงานกาชาด จับสลากทีไรได้แต่รางวัลปลอบใจ ไม่เคยได้รางวัลใหญ่เหมือนคนอื่นเขา ในเมื่อว่าชีวิตไม่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องการเสี่ยงโชค ดังนั้นอาจารย์จึงไม่ถนัดที่จะพูดถึงเรื่องการเสี่ยงโชค หากคุณผู้ชมสนใจทักษะการอ่านตีความหมายไพ่เพื่อเจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหา ก็จะสอดคล้องกับการทำงานของอาจารย์นะคะ เอาละเรามาดูความหมายของไพ่โมนาลิซาทาโรต์จะบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีสิงห์ เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้ชีวิตของชาวราศีสิงห์บางคนเผชิญสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวาน เกิดเหตุการณ์ให้คุณต้องรีบตัดสินใจในบางเรื่องทั้งที่คุณไม่พร้อม เหมือนคุณถูกต้อนให้จนมุม มาถึงทางตันแล้วไม่มีทางให้คุณหนีอีกแล้ว เมื่อถูกต้อนให้จนมุมแบบนี้จำเป็นต้องหันมาสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นและเมื่อถึงสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวาน ราศีสิงห์บางคนจึงงัดเอา skill ประจำตัวออกมาใช้ เนื่องจากราศีสิงห์อยู่ในกลุ่มธาตุไฟ จึงมีพื้นฐานอุปนิสัย เป็นคนคิดเร็ว ทำเร็ว มีปฏิภาณไหวพริบดี อ่านเกมขาด และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ดังนั้นเลยเกิดความคิดเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ประเภทความคิดที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมักจะคิดออกเมื่อเราถูกต้อนให้จนมุมแล้ว เราก็จะคิดได้แบบฉับพลัน อย่าว่าแต่คนอื่นเขาสงสัยในตัวคุณเลย ตัวคุณเองยังงงตัวเองเลยว่าคิดออกได้ยังไง ถือได้ว่าความคิดเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนี้ ช่วยให้คุณรอดพ้นสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานไปได้อย่างหวุดหวิดค่ะ ส่วนในเรื่องการงาน ก็เช่นเดียวกันค่ะ ราศีสิงห์ก็ต้องใช้กลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยม ชิงไหวชิงพริบ หักเหลี่ยมโหดเลยนะคะ คุณโดนสถานการณ์บังคับ ถึงคุณไม่ทำเขา ก็มีคนมาทำคุณค่ะ แล้วคุณจะปล่อยให้คนอื่นมาทำคุณทำไม เขาเล่ห์เหลี่ยมมา คุณก็เล่ห์เหลี่ยมกลับไปค่ะ การทำงานของชาวราศีสิงห์บางคน ต้องสวมวิญญาณเป็นศรีธนญชัยค่ะ ถึงคุณไม่อยากเล่นเกมโกง แต่คุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณเลยต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงพลิกแพลงเอาตัวรอดให้ได้ค่ะ หากว่าการงานของชาวราศีสิงห์จะต้องติดต่อกับคนจำนวนมาก แล้วคุณไปตกปากรับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะ พอถึงเวลาจริงๆ มันไม่เป็นไปดังที่คุณพูดไว้ ความหายนะจะบังเกิดกับคุณคนเดียว ฉะนั้นเรื่องอะไรคุณจะต้องมาแบกความหายนะคนเดียว ดังนั้นคุณต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ โดยไม่สร้างเงื่อนไขมาผูกมัดตัวเอง พูดอย่างไรก็ได้ ไม่เกิดพันธนาการ ไม่มีภาระผูกมัดตัวคุณ พยายามพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้ตัวเองรอด และในมุมกลับด้านกัน คนอื่นก็ไม่ซื่อสัตย์กับคุณเช่นกัน เขาปิดบังซ่อนเร้น หมกเม็ดในบางเรื่อง ไม่พูดความจริงกับคุณ คนอื่นมาเล่ห์เหลี่ยมกับคุณ คุณก็เลยต้องเล่ห์เหลี่ยมกลับ เอาเป็นว่าในช่วงสิงหาคมนี้ ราศีสิงห์ฝึกสมอง ประลองปัญญา เพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้ใครมาเอาเปรียบคุณได้ ซึ่งในแต่ละวันในการทำงาน ราศีสิงห์บางคนคุณคงนึกว่าทำงานเหมือนเล่นเกม ต่างคนไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน และฟาดฟันกันด้วยเล่ห์เหลี่ยม เพราะทุกคนคิดจะเอาตัวรอดกันทั้งนั้น ไม่ยอมเสียเปรียบกัน เหนื่อยเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ ส่วนในเรื่องการเงิน ลำพังค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณไม่เท่าไหร่ คุณสามารถควบคุมการใช้จ่ายเงินในเรื่องส่วนตัวของตัวเองได้ แต่คุณไม่สามารถควบคุมการจับจ่ายใช้สอยของคนรอบข้าง ไม่ว่าคนรอบข้างจะแบมือขอเงินคุณตอนไหน คุณปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ก็ต้องหยิบยื่นให้เขาไป ทั้งๆที่ใจคุณไม่เต็มใจที่จะให้เขา แต่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะความจำเป็นของคนรอบข้าง ทำให้คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เขาแบมือขอเงินและอ้างว่าเดือดร้อนเมื่อไหร่ คุณก็ควักให้เขาเมื่อนั้นค่ะ จะมาทำเป็นมีกฎเกณฑ์บังคับ เขาไม่เข้าใจค่ะ และก็จะเป็นภาระพันธะผูกพัน เพราะว่าเขาเคยได้ หากว่าชาวราศีสิงห์คุณจะดัดนิสัยเขา ก็บอกเขาไปตรงๆว่าสถานการณ์ในตอนนี้ คุณไม่ได้มีให้เขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว ต่อแต่นี้ไปขอให้ทุกคนดำรงชีวิตอยู่บนสถานการณ์ความเป็นจริง ก็ลองทำดูนะคะ ต่อไปโมนาลิซาจะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์บางคนลำบากใจเหลือเกิน ที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก ราวกับว่าณเวลานี้โชคชะตาฟ้าลิขิตมัดมือชกให้ชาวราศีสิงห์เลือกเดิน ซึ่งสองเส้นทางนี้ลำบากใจทั้งสองเส้นทางเลยค่ะ กรณีชาวราศีสิงห์ที่คุณอยู่ในสถานะเป็นผู้นำ ถ้าคุณเลือกเส้นทางเอาตัวรอด แน่นอนคุณก็จะถูกเหล่าบริวารทั้งหลาย วิพากษ์วิจารณ์ กล่าวหาว่าคุณใจดำ ไม่มีมนุษยธรรม ซึ่งแน่นอนคุณจะมองหน้าพวกเขาไม่ติดค่ะ ถ้าเลือกที่จะเอาตัวรอด คุณต้องหลบลี้หนีหน้า กลุ่มสังคมที่คุณใช้ชีวิตอยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกเส้นทางที่สอง คือเสียสละและยอมพลีชีพ แน่นอนคุณจะเป็นฮีโร่ ได้รับการยกย่องสรรเสริญ ในสังคมที่คุณใช้ชีวิตอยู่ แต่ถ้าคุณเสียสละและพลีชีพ คุณก็จะเดือดร้อนอย่างหนักเลยค่ะ และสองเส้นทางนี่แหละจึงเป็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีสิงห์บางคน คุณเลยทุกข์ใจอย่างหนักเลยค่ะแต่ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะจัดให้เกิดความสมดุล เลือกเดินเส้นทางสายกลาง ไม่เสียสละให้ใครทั้งนั้น และไม่หนีเอาตัวรอด เดินเส้นทางสายกลาง แต่มันยากค่ะ เพราะว่าสถานการณ์บีบบังคับให้คุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นคุณจึงทุกข์ใจเพราะเลือกไม่ถูกค่ะ สุดท้ายชาวราศีสิงห์ กรณีชาวราศีสิงห์บางคน หวังว่าจะได้พึ่งพาใคร แต่พอเอาเข้าจริงๆ พึ่งพาไม่ได้ค่ะ ขนาดว่าตกปากรับคำ เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าเขาจะช่วย แต่พอถึงเวลาจริงๆ หักหลังทรยศซะอย่างนั้น ทิ้งคุณกลางคัน ไม่เป็นดังที่ได้ตกลงกันไว้ ถึงคุณไม่เคยจะไว้ใจ แต่ก็อุตส่าห์เผื่อใจว่าไม่น่าจะทำกันหรอกนะ กลายเป็นว่าชาวราศีสิงห์ สิ่งที่คุณหวั่นใจ มันกลายเป็นจริงขึ้นมาค่ะเขาอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่คุณหวังพึ่ง แล้วคุณจะหวังพึ่งใครล่ะทีนี้ คุณจะทำยังไงล่ะทีนี้ แล้วก็คงจะสอดคล้องกับสถานการณ์ตอนแรกที่อาจารย์อ่านตีความหมายไพ่ว่า ราศีสิงห์บางคนเผชิญสถานการณ์ หน้าสิวหน้าขวาน เกิดเหตุการณ์ บีบบังคับให้คุณจะต้องรีบตัดสินใจในบางเรื่อง ทั้งที่คุณไม่พร้อม เมื่อหลังชนฝาแล้ว ถูกต้อนให้จนมุมแบบนี้ ราศีสิงห์บังเกิดความคิดพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างฉับพลันค่ะ เดี๋ยวอาจารย์หยิบไพ่ใบนี้มา คิดว่าชาวราศีสิงห์คงจะเข้าใจ ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ชายสองคนพังกำแพง แล้วเห็นรูปปั้นเทพีที่สวยงามซ่อนอยู่ในกำแพง ราวกับว่าเป็นประติมากรรมชิ้นเอกเลยทีเดียว และมีคุณค่ามาก แล้วเขาก็ตกตะลึงพึงเพลิดเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ชายสองคนนี้เขาอาจจะบังเอิญพังทลายกำแพง โดยไม่คิดว่าจะมีรูปปั้นเทพีซ่อนอยู่ข้างในกำแพงแบบนี้หรอกนะคะ เมื่อคุณอับจนหนทาง แต่ไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณ ก็เข้าทำนอง อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นแหละ ก็ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่ต้องหาทางแก้ไขปัญหาเอง และยังมีไพ่อีกใบหนึ่ง ที่สนับสนุนว่าคุณสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ คือไพ่ใบนี้ค่ะ The Magician คือความมหัศจรรย์ ในเวลานี้เกิดสถานการณ์วิกฤต เมื่อคุณถูกต้อนให้จนมุม หลังชนฝาแล้ว ให้คุณอยู่กับตัวเอง และค้นหาทักษะพิเศษของคุณ คุณอาจได้ใช้ทักษะความสามารถที่เรียกว่าพรสวรรค์ในตัวคุณมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ได้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ก็จะสอดคล้องกับคำคมจากวรรณกรรมสามก๊กที่กล่าวว่า น้ำไหลลงสู่ที่ต่ำฉันใด เราก็กลายเป็นคนฉลาดในช่วงเวลาลำบากฉันนั้น อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกคน ประคับประคองชีวิตข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตไปได้นะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า สถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ